พอวะให้ใหู้น่่มกคหนึงใ่ใช่ใ้นึ่งวิดีโอโดยนี่ม้วพาจัดนน้าจะราคาเท่าไหร่ต้องนั่งท่านหนาเดี๋ยวจะพอ่ขนาดเท่าไหร่พอไทยคิดวะโอ้หัเยน่อนต้อเพิ่มซื้อาโบซื้อได้กมีมวนอง์อ่จานนี่พ่อแช่หรโอ้ใช้ราคาท่านนะอว่าจะเอามาทีโอ้ยสาานะถ้าจานว่าของีเห็จนนีพอก็ อเดโมออกทายเพื่อนเล่นขนันหนอาทายเล่นขนัอนหนอันโมทนาบุญนำ้ำอนันโมทนาบุญน้ำกันเดอ้อออกแก้วออกลัดไม่ออกพิษสมัยเพื่อนจะได้สละผมอันเป็นที่ฮักบวชเป็นสมเานนบวชเป็นแม่ขาวใต่ต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานทีตาสูุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประทศอินเดีย ได้มาจารีสแวงบุญก็ถซื้อโอกาสบวชเป็นพุทธาบูชาเนาะทางพระอาจารย์นิพจน์การโมทนาบุญน้ำเพลินเดอร์ได้มอบถวายผ้าไตชุดหนึ่งแห่งฟอแก้วเพื่อที่จะบวชนนว่ยัง่าบพระอาจารย์มาทางหน้าพิธีอ่าต่อไปจะได้ทำพิธีตัดผม ตัดผมออกก่อนโดยปอาจารย์มหาเวียงซัดจะได้เปิดปัผมมาเลิกตัดอมก็ตกลอเขาจม้วันก้ง่ายจังเฮ้ยเ้าเกิดเัาพาเลยจะลาหรอเราจ เขาพินตาคาตัวนั้นทีอาจารย์พินตาเขาตัวนี้ของเขาตัวนั้นฝากบอกไม่ออกเพื่อนทำเด้อบางทีเพื่อนอาจกบวฏบุซิกก็ได้เอ้ามู่ขน้อยบุซิกเลยได้มาอันนี้นะปอกรัดนี่เดียวจ้านาจับกบฏบุษิกขึ้นกันเนาะเออซาธุสาธุกบุษิกเนาะ มามาต้นสิมาโพแล้วมาบวชบวชวัสิบวชอันแบบโอกเกอ่ะยวนเท้าสูมือนี่เลยได้เท้าตกผนี่ไงเนาะบวชเป็นแม่ขาวเลยนี่นะเอาไปอยู่วัดปลามหาวัดน้ำวัดปลาบ้านบนสมน้ำมาดูวเอาแม่ขาวท่านนเขาไปตัวข้าวที่เดีอมันอันนั้นตัวเข้า